แผ่นแผ่นแผ่นชาร์ปของหลวงพ่อสมเด็จหน่อยเดี๋ยวจะได้ถ่ายรูปจะถวายรายงานท่าน
ให้หลวงปู่เซ็นไหม
ครับ
หลวงปู่
โอเค
กระดาษลื่นไอ้โน้ตไอ้โน้ตไม่ลื่นอันนี้ไม่ลื่น อันนี้
ติดพลาสติก
อันนี้มันปิดมันติด
กระดาษเคลือบ
ไม่
อ๋อล่าง
ใช่ หลวงปู่เซ็นตรง
ตรงล่างหลวงปู่ไปเป็น
เออ
หลวงปู่เซ็นเซ็นตรงนี้หลวงปู่
มันเป็นหมดเลยครับ
อ่าไอ้ไอ้นี่ไม่เป็นไอ้นี่ตรงนี้หลวงปู่เซ็นตรงนี้
หลวงปู่เซ็นถูกไอ้นั่นเฉยๆ
ไอ้ สุพลาสติก
อาจารย์ อาจารย์ขยับไปทางนู้นหน่อยเดี๋ยว
โอ้เดี๋ยว
เดี๋ยวคุณพี่ผู้หญิงคุณหมอครับให้จะให้พระอาจารย์ขยับไปตรงนี้นึงครับมาถ่ายรูปครับ
ถ่ายถ่ายถ่ายรูป
ถ่ายรูปหลวงปู่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่าถ่ายเลยฮะ
พี่มองกล้องหน่อยครับ เนอ